โดดเลย
เทียบเลยนะ
เทียบเลย
ให้โคนนะ
ตายแล้วโคนเต็มเลยไล่ก่อนไล่ก่อน ลื้อเลยลื้อโคน
ขึ้นแทนบน
ตายพอ
พูด
โดดโอ้มาข้าม
มาแคม
ยก
ยงได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่ง
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วแก้ตัวแล้ว
ได้ติดตัวแรกไหมนี่ครับ
อยู่ในโคอยู่ป่าอยู่ในโคอยู่ ป่าอยู่ในโคอยู่
ปล่อยไว้
ได้อยู่ได้อยู่
กอมเดียวอ่ะ
กระชัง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 แม่ กินแต่เปรมน้องกินแต่กระชังแม่น้อง ที่กระชังแม่ที่ใส่แต่
ได้กับข้าวแล้วเว้ย
เมนูเย็นนี้นะครับ ก็นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับหาปลา ทำกินกันนะครับ ต้มแซ่บปลาครับดูเนื้อครับ
พูด
โดด
มาแคม
ยก
ยงได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่ง
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วแก้ตัวแล้ว
ได้ติดตัวแรกไม่แกแล้ว
เดี๋ยวต้องแก้จ้ะติดอะไรตัวติดอะไรตัว ติดอะไรตัวกัน
ถ้ามันติดนี่มันหมดนี้นะ
นี่ครับ
อยู่ในโคอยู่ป่าอยู่ในโคอยู่ ป่าอยู่ในโคอยู่
ปล่อยไว้นะปล่อยไว้นะย่างขึ้นมาทางบน
โอ้นี่ตัวขึ้นมาดิ
เทียบเลยนะ
เทียบเลย
ให้โคนนะ
ตายแล้วโคนเต็มเลยไล่ก่อนไล่ก่อน ลื้อเลยลื้อโคน
ขึ้นแทนบน
ต้องอยู่ก่อน
ดูครับ ดูครับคุณนนท์นี่นะครับ เชฟเพียวกับเชฟตั้มนะครับ
วันนี้มาหาปลาครับผม
นะลำห้วยแม่กลองนะครับผมอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ มากับสี่กุมารครับ
โอ้ยปลากระโดดเต็มเลย
แปลกระดกแปลกระดก แปลกระดก
กระโดดปลากระโดด
ที่ไหนกันแม่ถ่ายตากตรงไหน
หูเลย หูเลยโชว์ขึ้น นี่ตัวมันเลยเลยเหมือนกัน เฮ้ยเอาที่โคออกเลยไว้ที่มันลอยที่แข็งต่างกัน
ตีเพ่เดี๋ยว แต่ว่าผมไม่น้อยขึ้นหน่อย
เฮ้ยย่ำอย่างไรตั้ม
มันติด
ตื่นเต้นเนี่ยนะ คิงอะตื่นเต้นนี่เหรอ
แล้ว หนึ่งสองสามไปเจ้า
ได้อยู่ได้อยู่
กอมเดียวอ่ะ
กระชัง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 แม่
ใช่
กินแต่เต็มนมยิ่งกระชังแม่น้อง ที่กระชังแม่ที่ใส่แต่ สองมือ
ได้กับข้าวแล้วเว้ยแรง
นี่ครับแล้วก็มาถึงตอนเย็นนะครับตอนทำอาหารกันแล้วนะครับ มีอะไรบ้างมาชมกันหน่อยครับโดยเชฟเพียวนะครับพี่เพียวครับ
ทำใครฮะโอ้โหใส่เต็มมา
นะครับ
เชี่ยร้อนนี่สัส
แก้วเหล้าหน่อย
<laughs> มีปลาปิ้งครับกำลังหุงข้าวครับกำลังเตรียมวัตถุดิบ
แก้วเหล้าหน่อย
เฮ้ยเขา
ทำอาหารกันครับ
ไม่ได้โฆษณาต้องปิดตาไว้
แก้วเหล้าอ่ะ
แกเราอยู่ไหนยิงไปกี่ดู
เนี่ยไปที่ไหน
ใช่ แย่แล้ว
นะครับ ผู้ช่วยเชฟนะครับ
ชิปใหญ่เว้ย
ผมกับผู้ช่วยเชฟไอ้
ไม่ใช่ไก่ป่านะครับ ไก่พริกแกงผัดเนย
มันจะเจอเลยไปสะพานน้อยเจอซ้ายมือที่มันมีป้ายนะคือหมู่บ้านกินเลยมา
ทางวุฒอบบอก
ไปกันไปฟัง นี่ครับ ยามเย็นแล้ว
โอเคเนี่ย
ชนนท์ครับน้องเล
แล้วสองถ่ายส่องมาดูหน่อย
ไม่ใช่คิดจังมันทะลุ
ถ่ายบรรยากาศให้เขาดูดิบรรยากาศของเราอ่ะ
กับนั้นได้อะโอ้โหไม่ละมุงอะ ไปก่อน
เปิ้นส่องนะผมก็ผาเปิ้นไปเกิด
ไม่จ้อยตรงมาอย่างเดียวตรงกลางหลักเลยแต่ว่าถ้าเจอซอยอื่นแล้วตอนนี้เราก็ทำอาหารกันเสร็จแล้วนะครับ เมนูเย็นนี้นะครับ ก็นี่ครับ ไข่ดองน้ำปลาแล้วก็ที่เด็ดเลยครับหาปลา ทำกินกันนะครับ ต้มแซ่บปลาครับดูเนื้อครับ นี่ครับ ก็มีผัดผักนะครับ แล้วก็ แกงไก่ครับ
แกงไก่ผัดเนย
แกงไก่ผัดเนยแล้วก็เนี่ยครับปลาย่างของเรา แล้วก็ นะครับน้ำพริกกะปิ ที
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมครับผม เคบับไก่
นี่นะครับน้องนนท์ ไก่ผัดเนย
อันนั้นหิวข้าวทั้งวันแล้วเนี่ย
จัดไป ยั่วๆ เป็นไงน้อง
อร่อยครับ ทดลองอ่ะ
ไอ้ต้องไปถ่าย ดึกครับ
กับข้าวมือดึกครับไม่น่าเชื่อว่าจะมี
ปลาอะไรครับพี่
ปลาจาดครับปลาจาด
มาครับ เมื่อกี้เยอะไม่ทันได้ถ่ายครับปลาจาดครับโดนแล้วครับ1 แต้มครับ
เราไปกับข้าวเลยครับ
จัดเลยครับย่างเลยครับ นี่ครับคนทำปลาครับผม เชฟเพียวครับผม นี่นะครับขณะนี้ก็เวลา7 โมง 8 โมงแล้วนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ มีตอดทั้งคืนเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานเช้านี้กันครับ
บอกไอ้ชาย
นี่นะครับก็เป็นผลงานเช้านี้นะครับ เราได้มาเพิ่ม5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับกำลังเตรียม ของนะครับ กำลังก่อไฟ หุงข้าว กินกันเช้านี้นะครับ8 โมงครับ
ตอนนี้เป็นเวลา อาหารเช้านะครับ ตอนนี้เรากำลังหุงข้าว
เฮ้ยบอกพยุนเล่นน้ำเลย
อยู่ริมห้วย
ดูพยุนเล่นน้ำ
มีพยูนเล่นน้ำด้วยนะครับ ต้อม ยูนเล่นน้ำ นี่ข้าวเช้าครับ 8:15 น.ครับ
เดี๋ยวจะทำเป็นเมนูอะไรติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับแล้วก็ได้เมนูของเรานะครับนี่
นี่ครับเมนูของเรา แกงปลาอบเนย หมูยอผัดเนยครับ ข้าวสวยร้อนๆอร่อย เชียว เว้ยพยูน บ้านบน ครับบรรยากาศริมห้วย แม่ละมุงครับ